ว่าจะได้ก็พ่องวดที่แล้วน่ะมันได้อยู่เลข
ศูนย์ศูนย์ มันเป็นเป็นคนละสูตรนะนี่
มันได้อยู่แต่ว่า สูตรนี้นะบ่ได้เอาลง
บ่เอาลงเพราะว่าย้านมันบ่เข้านำมันเข้า
อื ม
ครับ มันเข่า
แต่ว่าสิเขียนไว้ให้ผู้สิโทรมาเอาก็ได้
สูตรนี้มันได้ตัวใดพอที่พ่อเฮ็ดค่ะ
งวดนี้บ่
งวดตัวที่ว่ามันเข้านั่นไหม
เออมันงวดหนึ่งหันมันได้เอ้มันเป็นแปดสี่เก้าแล้วก็แปด
แปดสี่เก้า
แปดสามเก้า
เข้าสามตัวพุ่นติพอ
มันเข้าสามตัวเดะแต่ว่ามันเราจับมันสิเข้าโต๊ดนะ
ครับ
ค่ะ
มันบ่เข้าเต็มตัวนี้
แล้วมื้อนี้เอาสูตรที่มันเข้าให้บ่มื้อนี้
สูตรมันเข้านั่นมันมีอยู่ มันบ่ติดหั้นน่ะ
ค่ะ
มันบ่ได้ติดอยู่นี่นะบ่เป็นอยู่บ่
ครับแต่ว่าเนี่ยนะครับเนาะ
อืมเด็กมันสิมาตัวเก่าได้อบัดติ
สามคำสามตัวคันมันจับแบบลักษณะมันก็จับแบบสี่สี่เก้าสี่ศูนย์เก้านั่นล่ะตามธรรมดามันสี่ศูนย์เก้าแล้วก็สี่สี่เก้าห้า
เลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ
ค่ะ
แนวทางล่างนะครับพร้อมทางบนนะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายด้วยครับเรื่องจะมาติดตามน้ำกันนะครับ
โอ้คุณทายแล้ววันที่สิบเหรอ
ค่ะ
โอ้สาวอุดร
พ่อสวัสดีค่ะ
อืม อ่าหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับพ่อสวัสดีคุณพ่อชัยนะครับอาชาวบ้านก็เรียกว่าอาจารย์ไส้นะครับ
หวัดดีหวัดดี
เขตแถวบาทนะครับวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับ แนวทางล่างนะครับสำหรับแนวทางบนคุณพ่อชัยให้ไปแล้วนะครับ
เป็นจั่งใดพ่อ แนวทางบนเป็นจั่งใดค่ะเว้าสู่
บนก็
FC ฟังแหน่เจ๊ตังค่าแตะไปอุดรอยู่
มีอยู่ สามตัวเท่านั้นบนก็สามคู่
ค่ะ ค่ะ
ล่างสี่คู่
โอ้พ่อปล่อยไปแล้วแม่นบ่ค่ะเลขบนนี่
ปล่อยไปแล้ว
อ๋อเพิ่นปล่อยให้ช่องบุญธรรมนำโชคไปนะคะ เพราะว่าเจ๊ตังอยู่อุดรนะคะ เดินทางไปติดตามตัวเลขมาฝาก FC อยู่นะคะ
สามตัวก็เอามา
ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะพอเนาะสรุปให้ทั้งแนวทางบนแนวทางล่างนะครับ
เอาเลยบ่
วันนี้นั้นได้ครบนะครับ
สามตัวก็เจ็ดเก้าสาม
ค่ะพ่อ
หนึ่งเก้าหก
อืม
สี่สามศูนย์
ค่ะ
สามชุดนะพอเนาะ
สามขุด
ครับ
เลขบนก็จับสองตัวก็คือสามศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดศูนย์เก้า
ครับ
อืมเอาทวนทวนหมายเลขบนตัวใดนะคะพ่อ
เลขบน เอาเอาสามตัวบ่
ค่ะ
สามตัวเจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสาม
ไอ้หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์
สองตัวก็สามศูนย์
สามศูนย์
เก้าห้า
เก้าห้า
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าอันนี้เป็นแนวทางของ
เอ่อ
บนบ่
บน
ค่ะ
บนอย่างเดียว
เอ่อเด่นเก้ากับศูนย์ล่ะบน
ครับสายวิ่งสายลูดนะครับพอใช้ให้เก้ากับศูนย์นะครับสำหรับแนวทางบนนะครับอ่ะมันนี้
เลขล่าง
กัน ครับมาตามแนวทางล่างพร้อมนะครับ
ล่างมันมีคู่นะหั่นอีกอีกห้าคู่บ่
แม่นครับ
ล่างห้าคู่ก็คือหนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่งแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดหกศูนย์กัน
มีหาชุดนะพอเนาะ
ห้าชุด
อืม
ค่ะ
สำหรับแนวทางล่างครับ
หกศูนย์หกศูนย์นี่ก็ให้ไปกันไว้ซื่อดอก
ครับ
ที่จริงก็มีมีมีสี่ชุดนี่แหล้วศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
เลขเด่นล่าง
เด่นยังพอล่าง
เอ่อเด่นศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งนะครับ สายวิ่งสายหลุดนะครับ ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีก็มาจับใส่ศูนย์กับหนึ่งของคุณพ่อชัยนะครับ
ล่างมีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดศูนย์เก้า
หนึ่งแปดศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์แปดและหกศูนย์
ศูนย์เบิ่งบ่จับบ่
เดี๋ยวให้คุณพ่อ
งวดนี้เป็นจังไดพ่อ
งวดนี้
งวดนี้เป็นจังไดเว้าสู่ FC ฟังแหน่
งวดหนึ่งหันมันพลาดเนาะงวดนี้สิบ่ถูกอยู่บ่
งวด
งวดนี้คิดว่าสิเข้าเทิงล่างเทิงบนพู้นแหล้ว
อ๋อ งวดที่แล้วนี่คือเลขพลาด
มันพลาด
นะคะสำหรับงวดนี้มั่นใจ
เลขออกนอกเนาะมันก็ยากอยู่มันจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิถูกนะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้มันก็เคยถูกดีเนาะพ่อเนาะ
มันก็พอได้ใช้อยู่
ค่ะ
เบิ่งบ่นี่
อ่า
ปกติแนวทางสามตัวของพ่อนั่นส่วนมากถ้าเขาก็จะเขาตรงๆแม่นบ่
เข้าตรงๆเดะ
ครับ
คันเข้าเข้าตรงๆโลด
ครับ
คันมันเข้ามันมันก็หลายงวดแล้วล่ะซุมมันบ่เข้ามันบ่เข้าก็ได้
เพราะว่า ครับ
มันก็เข้าล่างจั่งซี้นะบ่เข้ามันก็เข้าหนึ่งอยู่
ครับ อ่ะไปรอแป๊บหนึงนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ
เนาะ
จะให้คุณพ่อชัยเราให้ฟังนะครับฝันดีวะพ่อ
อืมฝันมันก็บ่ได้ฮอดฝันพู้นล่ะเนาะ <laughs> นอน
เอาวันนี้เดินทางไปทำบุญใส่มือนี้
จักไปงานมันหนัก หนองกรุงศรีว่ะ
อ๋อไปน้องกงซีมาไปทำบุญนะครับ
หนองกรุงศรีมันงานเขาเจ้าบุญเดือนสี่นี่ล่ะไป
ครับ
ทอดให้เขาเจ้า
FC สายบุญนะครับ ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภกับแนวทางตัวเลขของคุณพ่อชัยนะครับกระทักทายมาหาพ่อชัยได้เด้อครับ เด้อเพราะว่าพ่อชัยเพิ่งกะกับคุณแม่นะครับเพิ่งกะเดินทางไปทำบุญอยู่ตลอดนะครับ
เนาะเห็นบ่
ไปวัดได้ปะครับมาเนี่ย
วัดอิหยังบุล่ะวัดบ้านโนนสันรึหยังนี่ล่ะ
อืมครับอ่ะตอนนี้บ้านเฮาก็มีบุญพร้อมนะครับ
หลายอย่างแท้ อืมมันมีเสียง
อาจจะมีเสียงโฆษกเพิ่นได้ยินเสียงโฆษกเพิ่นเว้านะครับ
ค่ะ ตัวเลขของพ่อนี่ปกตินี่มันเข่าทามันเข่านี่พ่อเคยว่ามันจะเข่าสามตัวตอนนั้นมันเข่าติดต่อกันจักงวดเนาะช่วงที่เราหยุดไปนะ
มันสองงวดสามงวดพุ่นเดะซุช่วงนั้นมันเข้าติดต่อกัน
เข่าสองสามงวดพู้นเนาะพ่อเนาะ
เออ
นะคะบัดนี้งวดนี้
นี่มาพักงวดหนึ่งหั้นล่ะงวดหนึ่งหั้นน่ะมันพลาด
เพิ่งเพิ่งหลุดแม่นบ่พ่อ
ที่จริงคันจับคันจับมันมันสองสูตรสามสูตรเนาะคันจับสูตรนี้ก็เป้งโลดแล้วหนึ่งหั้น
ค่ะ ฮะอิหยังก็พ่อ
เต็มสามตัวไว้
สามตัวหนึ่งหั้นมันเข้าเต็มๆเดะเนี่ย
ครับ
เอา
มันเป็นแปดสี่เก้าแม่นบ่ล่ะคันมันแปดสี่เก้านี่หนึ่งหั้นบัดนี้เลยบ่จับสามตัว
ครับ อืม
อ๋อ
เลยจับแต่สองตัวย้านมันยากเลยจับสองตัวมันมันเข้ามาเดะศูนย์ศูนย์
อ๋อถ้าแม่นว่าพ่อจับสามตัวเมื่อกี้นี่มันเข้าสามตัวแม่นบ่
เจ็ดเก้า หมู่นี้แม่นหมดนี่ศูนย์เก้านี่แม่นหมดเข้าหมดแล้วนี่สามตัวหนึ่งหั้นจับมันหั้นเราหั้นไปจับใส่อันนั้นมันเลยบ่เข้า
งวดที่ผ่านมาพ่อใช่ให้แปดเก้าแปดเก้าสองบ่พ่อ
มันเข้าสอง
ครับผิดไปตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
มันก็ผิดตัวหนึ่งมัน
ครับ
มันบ่มักสี่เนาะ
ครับ
ไปหนีนี่เลยเป็น
ถ้าเป็นสองเนี่ยเต็มสามตัวนะพ่อ
คันจับสี่นี่มันมันมันก็ได้โลดแหล้ว
ครับ
ถ้าแม่นว่าสามตัวนี่
แต่ว่าบ่จับใส่เดะนี่บ่จับใส่ในสูตรมัน
งวดที่แล้วนี่ถ้าแม่นว่าจับสามตัวนี่เข้าเลยแม่นบ่สามตัวเลยแม่นบ่
เข้าตั่ว เข้าแต่ว่ามันเป็นคนละสูตรนะ
อ๋อ อันแต่ว่าคันเราเอาให้มันผัดสิเป็นหลายจั่งซี้แม่นบ่พ่อ
มันหลายหลายตัวเดะ
ค่ะ
ก็เป็นแปดชุดเก้าชุดพู้นเนาะจักสิเอาให้ตัวใดมันก็บ่บ่จักความสิ
ก็ ก็ ถ้าแบบว่า FC ถ้าก็เกิดผู้ใดอยากได้แบบชุดเต็มจั่งซี้ก็โทรมาขอพ่อชัยเอา
ชุดเต็ม เอาเลยได้คันถ้าชุดเต็มนี่
นะคะ ท่านผู้ชม ชุดเต็มนี่มีจักคู่จักชุดพ่อ
มันก็สี่ชุดคือกันเป็นแปดชุดพู้นแหล้วครับ อันอันซุมให้ไป
เอ่อสามตัวน่ะบ่
ครับ
สามตัว
เอาจั่งซี้เด้อพี่น้องคันผู้ใดอยากได้ก็จั่งให้ FC นี่คอมเมนต์มานะคะหรือไม่ก็โทรหาพ่อชัยเลยนะคะท่านผู้ชม
จับนี่คือจั่งซี้แล้วนี่ซุมนี้มันสับกันเอาได้อยู่นี่มันเอาใส่เลยนี่
ถ้าเราลงไปอะ
แต่ว่ามัน
บางคนอาจจะว่าหลายจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
คันมันหลายหลายมันเพิ่นสิว่าโอ๊ยให้เลขหลายมันก็ถูกเนาะเขาสิว่าแม่นบ่มันบ่คือกันคน
ปกติ ครับ ปกติพอใช้มันมีจักสูตรครับมารวมกันเนี่ย
ฮ้วยมันก็หลายหั้นแหล้ว
ห้าหกสูตรบ่ครับ
ห้าหกสูตรพู้นเดะเราก็คันหม้องใดมันสูตรมันจับเอา
อืมแต่พอใช้จับมา แต่ละสูตรจับมา ตัวใดมันส้นกันสิบ่พอ
เอาชนกันหลายสูตรเดะจั่งได้ลง
อืม ครับ
ค่ะ
บ่ลงไปก็มันผั้นไปออกตัวอั่นที่มันบ่เราบ่เอาลง
ครับ
แทบซุครั้งเนาะ
ก็คือหมายความว่า
บ้านนี้กาไว้อยู่นี่
บ่ได้เอาชุดเต็มลง เวลาเราจับเราก็จับเอาเฉพาะชุดที่ว่าเรามั่นใจเรามัก
ชุด ชุดมั่นใจมันหั้นเกินโพดนะมั่นใจเกินมันเลยบ่ถูก
เสียดายนะครับเนอกเมื่อกี้กับพิษไปตัวหนึ่งกระสังกับเต็มเต็มสามตัวนะครับเพราะว่าพอใช้เป็นไห้แปดเก้าสองนะครับเอฟ
โอ๊ย มันผิดตัวหนึ่งผิด สามตัว
ป๊าด
ซีผู้ใดจำได้นะครับได้พิษตัวหนึ่งนะครับ
อืม
อะ เอาตัวเลขให้ FC เบิ่งบาดนี้พี่น้อง
เลขล่างมันก็มีเก้าสอง
อ่ะพ่อช่วย FC นะครับสำหรับแนวทางนะครับ
เอาไปเบิ่ง
16 มีนาคมนะครับ ผู้ใดยังบ่โชคดีนะครับงวดนี้ก็ขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ
ซื้อเอา
ครับ
อืมเพราะว่างวดหนึ่งหั้นมันพลาดงวดนี้บ่พลาด
พอพอใส่มั่นใจว่าบ่พลาดนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ
มันบ่พลาดดอกว่าคันคันพลาดงวดหนึ่งเลขเซาเฮ็ดโลดเนาะ
ว่าจะได้กับพ่อซื้อเอาบ่
ก็ซื้อเอาตั่วคันคันมันบ่เข้างวดหนึ่งหั้นมันก็งวดนี้ก็เข้า
งวดนี้บ่พลาดติพ่อ
แต่ว่ามันเลขเลขล่างนี่ล่ะหลายกว่า
ครับ พอใส่มั่นใจเหล็กลางแมันบ่
มันต้องไปชนกับเลขบนคือเก่า
ครับ ที่วงกลมไว้หนึ่งแปดกับศูนย์แปด
ค่ะ
เออนี่นี่ล่ะ
นี่มั่นใจเลยแมันบ่ครับตัวนี้
บ่พอใช้ซุมนี้
ครับอ่ะสำหรับแนวทางบนนะครับเดี๋ยวจะ
อืม
บอกอีกครั้งนะครับ จะมีสามชุดนะครับเจ็ดเก้าสามสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าหกนะครับ
มีสามคู่
สำหรับแนวทางสองตัวเก้าห้าศูนย์เก้าสามศูนย์และหนึ่งแปดนะครับสำหรับแนวทางบนนะครับ
คันอยากได้สามตัวเขาอีกสี่ชุดนั่นก็มาเอาโทรมาเอานี่มันสิว่าสิให้หลายโพดแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
โทรเอาก็ได้คันสิว่าโอ๊ย
FC กับคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ
อาว่าสิเอาบ่คันมันหลายตัวปานนั้นจั่งซี้นะ
ครับ
เอาเบอร์โทรลงให้ FC หน่อยแหม่เพิ่นจังสิฮู้
สำหรับแนวทางล่างนะครับ ก็จะมีหนึ่งแปดที่วงกลมไว้นะครับศูนย์แปดนะครับ จะมีตัวการคือหนึ่งเก้า
อือศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าและหกศูนย์นะครับสำหรับแนวทางล่างของคุณพ่อชัยนะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้ออ่ะขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อชัยนะครับ
เห็นไหมตัว
ค่ะ โอเคค่ะพ่อ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบ
ถูกแล้ว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ